Bikefitting ครับมีจุดประสงค์เพื่อช่วยนักปั่นด้วยกัน สาม ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คืออยากให้คุณเนี่ยมีความสบายในการปั่นมากขึ้นนะครับ ข้อที่ สอง ก็คืออยากให้คุณเนี่ยมีประสิทธิภาพในการปั่นสูงที่สุดเลยนะครับ แล้วข้อที่ สามสำคัญที่สุดเลยครับ คือมาปั่นจักรยานแล้วต้องไม่บาดเจ็บนะครับ ก็คือเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนั่นเองครับ ไม่อยากให้ปั่นจักรยานไปอีก สาม ปี ห้า ปี แล้วมาเจ็บเข่าเจ็บหลังนั่นเองครับผม นอกจากนี้แล้วครับ Bikefitting ยังช่วยให้คุณเลือกซื้อจักรยานได้ถูกต้องด้วยครับ อย่างเช่น จักรยานตัวนี้เลย พี เอ Pedal Analysis นะครับ เราสามารถจำลองจักรยานได้อ่าคุณก็จะได้รู้ว่าคุณต้องใช้จักรยานไซส์อะไร ขาจานเท่าไหร่ stem เท่าไหร่ เบาะอะไรยังไงนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อน เสียเงินทีเดียวให้มันถูกต้องไปเลยนะครับ โดยเฉพาะเจ้าเครื่อง พี เอ ตัวนี้นะครับ มันช่วยให้เราสามารถพัฒนาการปั่นจักรยานของเราให้ถูกต้องได้ อ่างงสิ เพราะว่า จากประสบการณ์ของผมจากที่ fitting มาเกือบ สิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ยนะครับ เราพบว่านักนักจักรยานส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ปั่นจักรยานเลย นักจักรยานส่วนใหญ่เราใช้การถีบจักรยานทั้งๆที่เราใส่รองเท้าคลีทด้วยนะ แต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลย ดังนั้นการที่มาปั่นหรือ fitting บนจักรยาน พี เอ ด้วยระบบ bikefitting dot com ของเรา เราจะสามารถช่วยให้คุณได้ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ปั่นจักรยานอย่างถูกต้อง skill ถูกต้องอ่านะครับเราทำให้คุณไปได้เร็วขึ้น ไกลขึ้น เหนื่อยน้อยลง มีความสุขมากขึ้น ปั่นจักรยานอย่างสนุกมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนนักปั่นที่สนใจที่จะมาเข้า fitting นะครับ ระบบ bikefitting dot com นะครับ สามารถติดต่อไปที่ dealer ใกล้บ้านท่าน ทั่วประเทศเลยนะครับ ดูจากข้างล่างนี้ได้เลยนะ ดูเต็มไปหมดเลยนะครับ หรือจะปรึกษาคำถามอะไรเกี่ยวกับ Bikefitting ก็ส่งมาได้เลยนะครับ สิทธิ์กับ HAH HONG นะครับ Shimano ประเทศไทย เรายินดีจะให้คำตอบปรึกษาคุณเสมอ อยากให้ทุกคนปั่นจักรยานอย่างสนุกและมีความสุขมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ